ค่ะวันนี้เรามาตอบคำถามกันนะคะ ขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยได้ตอบคำถามในเพจอย่าเรียกว่าไม่ค่อย เรียกว่าไม่ตอบเลย <laughs> จนคนเขาคิดว่าเราเป็นอะไรนะออย
มีตัวตนจริงหรือเปล่าเป็นเอไอ
เออมีตัวตนจริงๆนะคะ
หรือเปล่า
paseelurka ไม่ใช่ เอ ไอ นะคะ ถ้าจัดการเวลาตัวเองได้นะคะ จะค่อยๆทยอยมาตอบคำถามที่อยู่ในคอมเมนต์ จะเลือกคำถามที่คิดว่าน่าสนใจ แล้วก็มีประโยชน์กับคนส่วนรวมละกันจะมาตอบในเพจไปเรื่อยๆค่ะอ่ะ งั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกค่ะ รายได้ในภาษาภาษี คือรายได้ก่อนหักค่าใช้จ่าย หรือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วคะ กรณีจดแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ รายได้ในภาษาภาษี ภาษาภาษีเนี่ยคนเข้าใจยาก แต่ก็ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะคะว่าจะเข้าใจหรือเปล่า คนที่เสียภาษีเนี่ยมี สอง กลุ่มด้วยกัน ก็คือบุคคลธรรมดากับนิติบุคคล ถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดารายได้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวารวมมาให้หมดทุกอาชีพ นั่นคือรายได้ของคุณค่ะ แล้วใช้รายได้อะไรในการยื่นภาษี รายได้ก่อนหักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนยังไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนนะคะ อันนั้นคือรายได้ค่ะ แบบที่สองคือใครที่จดบริษัท รายได้ของบริษัทก็คือรายได้ทุกอย่างที่เราทำในนามบริษัท ไม่ว่าจะโอนเข้าแบงก์หรือว่าจะรับเป็นเงินสดก็ตาม แล้วก็ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนนะคะ อันนั้นนะคะถือว่าเป็นรายได้ทางภาษีค่ะ สรุปแล้วรายได้ในภาษีก็คือรายได้ที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย หรือค่าลดหย่อนหรือต้นทุนหรืออะไรเลยค่ะ